ไปค่ะ อ่ะหนูมาดูเนาะ บทที่ห้านะคะ บทที่ห้านะคะสวัสดีนักเรียนทางบ้านด้วยนะคะ การสับสนของการสอนนะคะคุยหลายเรื่องไปพร้อมๆกัน บทที่ห้าจะเป็นเนื้อหาเรื่องงานพลังงาน ในการเรียนบทนี้นะคะ ให้นักเรียนถือหนังสือมาประกอบพร้อมกับสมุดทุกครั้ง เนาะ ให้ถือหนังสือมาประกอบพร้อมกับสมุดทุกครั้งเพราะว่าครูแพมพยายามทำสไลด์ให้มันน้อยลงแล้วครูแพมก็ยังได้สามสิบสไลด์อยู่ดี บางอันครูเลยต้องตัด ให้ไปดูในหนังสือเลยไง ไม่ต้องมาเขียนใส่สมุด เออประมาณนี้มันเยอะแล้วของครูได้เยอะมากนะคะวันนี้ ครูแพมแจกแล้วใครยังไม่ได้เหรอ ไม่ได้ไปเดินหนังสือใครยังไม่ได้เปิดเข้าไปในห้องสี่ทับหนึ่ง หนังสืออยู่ห้องสี่ทับหนึ่ง ใช่ค่ะหยิบตามสบายใจได้เลย เล่มสองก็อยู่สี่ทับหนึ่งเหมือนกันหนูหาหาเอามันยังมันยังมันยังไม่มี เออมันจะปนๆกัน มันมีทั้งเล่มใหม่เล่มเก่านะหนูเลือกได้เลยนะคะอ่ะ ไปค่ะ อ่ะ หัวข้อที่ ห้าจุดหนึ่ง นะคะเนื้อหาเราจะเรียนเรื่องงาน งานภาษาอังกฤษใช้คำว่า work นะคะงานภาษาอังกฤษใช้คำว่า work ดังนั้นงานสัญลักษณ์ของงานนะคะสัญลักษณ์ของงานเราเลยใช้เป็นตัว W นะคะงานใช้สัญลักษณ์เป็น W นะคะอ่ะ ทีนี้งาน คำว่างานเนี่ยมันจะไม่เหมือนงานในชีวิตประจำวันเช่นข่อยไปเฮ็ดงานก่อนเด้ออะไรอย่างเงี้ยทำงานทำการบ้านอยู่อย่างนี้ไม่ใช่นะคะตัด คำพ้องเสียงกันไปเลยงานในทางฟิสิกส์หมายถึงเวลานักเรียนออกแรงกระทำ แล้ววัตถุมันเคลื่อนที่ไปตามแรงที่หนูกระทำ คอนเซ็ปต์มันเท่านี้เลย ออกแรงกระทำต่ออะไรสิ่งนั้นเคลื่อนที่ไปตามแรงอันนั้นคือการเกิดงาน นะคะอันนั้นคือการเกิดงาน เสียงยังวะอ่ะ พอมาเขียนว่างานก็คือผลของการออกแรงที่กระทำต่อวัตถุและวัตถุเคลื่อนที่ไปตามแนวแรงอันนี้เป็นคอนเซ็ปต์ของมันนะคะฟังให้เข้าใจง่ายๆก็คือว่าเวลาออกแรงกระทำต่อสิ่งของสิ่งของเคลื่อนที่ตามแรงแรงนั้น ไปในทิศทางเดียวกัน ดูไม่ออกว่าครูแพมพูดเรื่องอะไรอยู่เนี่ยดูออกแรงไปทางขวาวัตถุเคลื่อนที่ไปทางขวา อันนี้คือการเกิดงาน นะคะลักษณะการเกิดงานจะเป็นแบบนี้งาน W หาได้จากแรง F เนาะ ระยะที่เราใช้เราจะใช้เป็นการกระจัดนะคะ เดลต้า X คือการกระจัดเดลต้า X กลับมาแล้วนะ อ่าเดลต้า X มันกลับมาอีกครั้งแล้วนะ นะคะดังนั้นเราสามารถหางานได้จากแรงคูณกับการกระจัดเนาะอ่ะแรงมีหน่วยเป็นอะไรคะนักเรียนทวนซิแรงมีหน่วยเป็น นิวตันการกระจัดมีหน่วยเป็นอะไร เมตรดังนั้นงานจะมีหน่วยเป็นนิวตันเมตรนะคะ นอกจากหน่วยเป็นนิวตันเมตรแล้วงานยังมีหน่วยเป็นจูลด้วย ให้เกียรติแก่ในจูลนะคะเดี๋ยวกูไปหารูปมาแปะใส่นะคะ ก็จะไปหารูปมาแปะใส่แต่ลืมนะคะนักเรียนว่าเช้าติดหลายภารกิจเกินไปอ่ะโอเค ผ่านไปนะคะทีนี้ครูแพมเลยแยกออกเป็นหลายๆกรณีให้ในการออกแรงกระทำต่อวัตถุแล้วทำให้วัตถุเคลื่อนที่ตามแนวแรงเนี่ยในชีวิตประจำวันเราไม่ได้ออกแรงแนวเดียวนะคะเข้าใจไหมไม่ได้ออกไปแนวระดับอย่างเดียวออกไปในแนวดิ่งอย่างเดียวเราออกแรงไปหลายทิศทางมากเราจะมาดูว่าแต่ละกรณีอ่ะมันเกิดงานยังไงอ่ะมาดูกรณีที่หนึ่ง กรณีที่หนึ่งคือกรณีที่เราออกแรง แล้ววัตถุเคลื่อนที่ตามแนวแรง ก็คือ F กับการกระจัดมีทิศทางไปเดียวกันที่มีทิศทางไปทางเดียวกันนะคะนักเรียน F แล้วก็การกระจัดเนี่ยมีทิศทางไปทางเดียวกัน F กับการกระจัดมีทิศทางไปทางเดียวกันอ่าเราสามารถหางานได้จากการเอาค่าของแรงไปคูณกับการกระจัดได้เลย วิธีพิจารณาเป็นยังไงบ้างหนึ่งอ่านโจทย์แล้ววาดรูปได้ว่าแรงไปทางขวาวัตถุเคลื่อนที่ไปทางขวา เวลาอ่านโจทย์นะ เจอ keyword ว่าแรงออกแรงกระทำไปทางขวาแล้ววัตถุเคลื่อนที่ไปทางขวาหนูสามารถเอาแรงที่อยู่ในโจทย์น่ะมาคูณกับค่าการกระจัดหนูจะได้งานเลยนะคะอ่ะมาดูตัวอย่างเช่นหนึ่งตัวอย่างการผลักโต๊ะไปในแนวระดับผลักโต๊ะไปทางขวาโต๊ะเคลื่อนที่ไปทางขวา อันนี้เป็นกรณีที่หนึ่งหรือกรณีเราดึงยกหิ้วสิ่งของดึงขึ้นวัตถุก็เคลื่อนที่ขึ้นด้วยนะคะอ่ะหรือเป็นกรณีบันได ยกดึงหิ้วแบกของขึ้นบันได นะคะทิศทางของแรงกับความสูงของบันได ทิศทางของแรงกับความสูงของบันไดอยู่ในแนวเดียวกันนะ ดังนั้นเราสามารถหางานได้จากเอาแรงในการยกนะคะแรงในการยกจะมีค่าเท่ากับ เอ็ม จี เลย นะคะแรงในการยกจะมีค่าเท่ากับ เอ็ม จี เราจะยกสิ่งของได้เราต้องออกแรงเท่ากับน้ำหนักของสิ่งสิ่งนั้นนะคะ ก็เอา บางครั้งโจทย์อาจไม่ให้ F มาไงโจทย์ให้มวลมาเนาะหนูก็เปลี่ยน F เป็น เอ็ม จี ได้เลยนะคะใช้ความรู้เรื่องสมดุลเลย F เท่ากับ เอ็ม จี นะคะเวลาออกแรงเนาะอ่ะก็มาคูณกับ delta x ก็ได้คำตอบเลยนะคะอ่ะอันนี้คือกรณีที่หนึ่งคือแรงและการกระจัดมีทิศทางเดียวกันนะคะอยู่ในแนวระดับเหมือนกันไปทางขวาเหมือนกันดึงขึ้นก็ขึ้นเหมือนกันเนาะ เอาแรงมาคูณกับการกระจัดได้เลยต่อมามาดูกรณีที่สอง กรณีที่สองอยู่ในแนวเดียวกันเหมือนเดิมแต่แรงกับการกระจัดมันไปคนละทิศทางกันเลย กรณีนี้จะเป็นกรณีงานของแรงเสียดทาน งานของแรงเสียดทานเนาะเช่นฟุตบอลกำลังเคลื่อนที่ไปอยู่แล้วมันมีแรงกระทำกับฟุตบอลตลอดการเคลื่อนที่เนาะแรงเสียดทานมันตรงข้ามกับการเคลื่อนที่อยู่แล้วไงนะคะสุดท้ายฟุตบอลมันหยุดแต่ลูกบอลก็ได้ระยะการเคลื่อนที่เนี่ยเช่นกรณีเนี้ยแรงมันไปทางขวาแต่การกระจัดมันไปทางซ้ายกรณีนี้งานมันจะติดลบนะคะเอามาคูณได้เหมือนกันแต่ทิศทางตรงกันข้ามกันค่าที่ได้จะติดลบนะคะหรือกรณีการเบรกรถยนต์ให้หยุดก็ได้เนี่ยมองขับรถไปอันนี้คือตำแหน่งแรกนะนักเรียนขับรถไป เห็นไฟแดงทำการเบรกนะคะเบรกทิศทางของแรงไปทางขวา ทิศทางของแรงไปทางขวาแต่การกระจัดหมายผู้ผิดทิศทางของแรงไปทางซ้ายแต่การกระจัดไปทางขวา กรณีนี้งานที่ได้จะมีค่าเป็นลบ นะคะกรณีนี้งานที่ได้จะมีค่าเป็นลบเนาะอ่ะ ไปนะคะต่อมามาดูกรณีที่สาม กรณีที่สาม ออกแรง ในทิศทางตั้งฉากกับทิศทางการเคลื่อนที่ การออกแรงในทิศทางตั้งฉากกับการเคลื่อนที่นะคะเช่นกดวัตถุ ดันไปแต่วัตถุเคลื่อนที่ไปทางขวาดันวัตถุลงแต่วัตถุเคลื่อนที่ไปทางขวาหรือจะเป็นกรณีในชีวิตประจำวันเช่นการยกการถือการหิ้วการถือนะเดี๋ยวนะการแบกนะคะ อันนี้เปลี่ยนเป็นแบกนะ มีใครเขียนถือถือสองครั้งไหม นั่นแหละค่ะนักเรียน มาการการแบก ถ้าใครถ้าใครตัดออกก็ดีไปนะคะอ่ะการแบก การยกการหิ้วการแบกวัตถุแล้วเราเดินไปในแนวระดับเช่นอะไรพายกระเป๋านักเรียนเดินจากอาคารหนึ่งไปโรงอาหาร พายกระเป๋าที่ทางแรงของเรามันชี้ขึ้นใช่ไหมแต่ระยะทางการเดินเราเดินอยู่ในแนวระดับนะคะดังนั้นทิศทางของแรงกับทิศทางของการกระจัดเนี่ยมันจะตั้งฉากกันดังรูปเนี่ยเห็นไหม พอดูแล้วลากแรงลงมาเนี่ยมันจะตั้งฉากกับการกระจัดกรณีนี้จะไม่เกิดงานนะคะทำไมถึงไม่เกิดงานรู้ไหมเพราะว่า concept ของงานคือเราต้องออกแรงแล้ววัตถุมันต้องเคลื่อนที่ตามแนวแรงที่เราออก ถ้าแรงใดๆก็ตามที่ออกแรงไปแล้ววัตถุไม่ได้เคลื่อนที่ตามแนวแรงที่ออกมันก็ไม่เกิดงานนะคะซึ่งกรณีนี้มันตั้งฉากกันพอดี นะคะตั้งฉากกันพอดีก็ไม่เกิดงานเลยนะคะแรงชี้ขึ้นแต่วัตถุไปแนวระดับอย่างเงี้ยมีกรณีไหนอีกที่ไม่เกิดงานเช่นต่อยกำแพงออกแรงผลักกำแพงไปปรากฏว่ากำแพงไม่เคลื่อนที่ กรณีนี้ก็ไม่เกิดงานเพราะว่าวัตถุมันไม่เคลื่อนที่นะคะงานคือวัตถุต้องเคลื่อนที่ตามแนวแรงนะคะอ่ะเช่นมีอะไรบ้าง ยกของแล้วก็เดินนะคะ ยกของเดินแบกอันนี้แบกเนาะอันนี้หิ้วเดินนะคะในแนวระดับแต่ถ้าเป็นกรณียกถือหิ้วแบกขึ้นบันได เกิดงานนะจะเป็นกรณีที่หนึ่งนะคะเพราะว่ามันมีการกระจัดตามความสูงของบันไดที่ขึ้นเนาะมันไม่ได้ตั้งฉากกันนะคะไป ต่อมากรณีที่สี่ค่ะ กรณีที่สี่คือเป็นกรณีที่มันทำมุมเอียงๆนะ เช่นเนี่ยลากของลากกระเป๋าเช่นอะไรบ้างเพื่อนเอาเข้าขึ้นเล้าใช่ไหมเอาข้าวขึ้นเล้าลากกระสอบใช่ไหมใครจะมาลากกระสอบในแนวระดับ เนาะก็ต้องเอียงๆลากแล้วเนาะนะคะลากกระสอบนะคะ กรณีนี้เกิดงานเหมือนกันอ่ะมาพิจารณานะกรณีที่เราออกแรงกระทำแล้วแรงมันเอียงขึ้นกับแนวระดับเนาะอ่ะแรงแรงนี้แรงที่มันเอียงขึ้นเนี่ยมันจะประกอบด้วยสองแรงใช่ไหมหลังจากการแตกแรงแล้วเราทำการแตกแรงออกมาปุ๊บมันจะได้สองแรงเนาะหนึ่งคือแรงที่มันตั้งฉากขึ้นไปได้เป็น F อะไรคะ แรงที่ตั้งฉากขึ้นไปได้เป็น F อะไร F sin ตามด้วย มุมเซตา ใช่ไหมเวลาเราแตกเราจะดูมุมอยู่ตรงนี้เนาะอ่ะ อันที่สอง แรงที่ไปทางขวาได้เป็น F cos theta อ่ะแสดงว่ากรณีที่เราออกแรงเอียงๆเนี่ย แรงเอียงๆเนี่ยแล้ววัตถุเคลื่อนที่ไปตามแนวระดับ จะเห็นว่ามีแรง แยกแยกองค์ประกอบของแรงออกมาแล้วเห็นว่ามีแรงที่ไปในทิศทางเดียวกันกับการเคลื่อนที่ใช่ไหม ก็คือแรง F cos theta ใช่ไหมคะกรณีนี้เกิดงานนะคะ กรณีนี้เกิดงานซึ่งเราจะหางานได้จากจาก W เท่ากับ F คูณกับการกระจัดแบบนี้ใช่ไหม อ่ะซึ่ง F ที่ทำให้เกิดงาน F sin ไม่เกิดอยู่แล้วเพราะ F sin มันตั้งฉากเนาะ นะคะส่วน F ที่ทำให้เกิดงานก็คือ F F cos theta แล้วก็ไปคูณกับการกระจัดนะคะ นักเรียนตั้งสมการแบบนี้ได้ F cos theta คูณกับการกระจัดมันจะเข้าใจกว่าอันนี้ครูแพมไป ไปสลับตำแหน่งมันเฉยๆนะคะ ไปสลับตำแหน่งมัน ก็คือเอาการกระจัดมาคูณกับ F ก่อนแล้วค่อยเอา cos ไปคูณไปทีหลัง แต่เวลาหนูแทนค่าหนูอาจจะงงไงถ้าหนูแตกแรงแล้วหนูยกก้อนนี้ไปคูณกับการกระจัดได้เลยนะนะคะอ่ะไม่ต้องตั้งสมการแบบนี้ก็ได้นะคะอ่ะ นะคะอ่ะก็จะเป็นกรณีงานที่เกิดขึ้นทั้งหมดสี่กรณีซึ่งตั้งแต่กรณีที่หนึ่งไปจนถึงกรณีที่สี่หนูจะเห็นว่าแรงมันมีค่าเดียวใช่ไหม กรณีที่หนึ่งถึงกรณีที่สี่จะเป็นงานเนื่องจากแรงคงที่ ซึ่งในชีวิตจริงหนูออกแรงคงที่ไหมถามตอนลากกระสอบข้าวสิ เมื่อยบ่ เมื่อยก็ออกแรงหน่อยลงไหมบ่ มีตอนมีกำลังหน่อยดูดน้ำหวานเข้าไปก็ออกแรงเพิ่มขึ้นใช่ไหมงานในชีวิตจริงมันจะไม่คงที่ดังนั้นถ้าเป็นกรณีที่แรงกระทำไม่คงตัวมันจะเข้าสู่กรณีที่ห้า กรณีที่ห้าคืองานเนื่องจากแรงไม่คงตัว ถ้าแรงไม่คงตัวโจทย์จะต้องให้หนูมาแบบนี้หนึ่งโจทย์จะต้องให้กราฟมา เป็นกราฟของ F แล้วก็กราฟของการกระจัด นะคะ สิ่งที่หนูต้องทำคือกรณีที่เป็นงานเนื่องจากแรงไม่คงตัวหนูต้องหางานจากพื้นที่ใต้กราฟ พื้นที่ใต้กราฟคือตรงไหน ก็คือใต้เส้นกราฟมันลงมาใช่ไหมคะมาหาแกน x นะคะใต้เส้นกราฟลงมามาหาแกน x อ่ะถ้ามันอยู่เหนือแกน x ขึ้นไปงานจะมีค่าเป็นบวก เนี่ยเหนือแกน x ขึ้นไปแบบเนี้ยงานจะมีค่าเป็นบวก แต่ถ้ากราฟมันอยู่ใต้แกน x ลงมา งานจะมีค่าเป็นลบนะคะ งานมีได้ทั้งเป็นบวกและเป็นลบอยู่แล้วเนาะเป็นบวกก็คือไปทางเดียวกันเป็นลบก็คืองานเนื่องจากแรงเสียดทานเนาะนะคะก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ สรุปได้ว่างานที่เกิดขึ้นนะครูแพมแยกให้แล้วมีห้ากรณีหนูต้องจำห้ากรณีนี้ให้ได้เวลาอ่านโจทย์ นะคะเพราะว่าแต่ละกรณีมันมีวิธีคิดไม่เหมือนกัน ถ้าอ่านโจทย์ดีๆมันเข้าสู่กรณีที่สามเมื่อไหร่คือหนูสบายเลยหนูไม่ต้องคิดเลขใช่ไหม กรณีที่สามงานเป็นศูนย์เอข้อนี้มีโจทย์คำนวณมาให้เยอะแยะเลยนะ ครูแพมมีค่าที่คำนวณออกมาแล้วได้ตัวเลขด้วยนะเวลาครูแพมทำโจทย์อ่ะหนูอาจจะไปเอาตัวเลขคูณกันก็ได้แต่ถ้าหนูอ่านโจทย์ละเอียดหนูก็ ข้อนี้ไม่ได้คิดเลขนี่นาตอบศูนย์อะไรอย่างนี้นะคะ มีเอาไว้ดักนักเรียนด้วยนะคะ ไปนะคะอ่ะ สรุปอีกครั้งหนึ่งเลยกลัวหนูจำไม่ได้หนึ่งถึงสี่เป็นงานเนื่องจากแรงคงตัว แรงมันจะคงที่เลยโจทย์จะกำหนดมาให้ว่าแรงมีค่ากี่นิวตันนะคะ หนูก็เอาแรงแรงนั้นมาคิดนะคะส่วนกรณีที่ห้าเป็นงานเนื่องจากแรงไม่คงตัว วิธีสังเกตหนูจะได้กราฟมานะคะหนูก็ต้องไปหางานจากพื้นที่ใต้กราฟพื้นที่ใต้กราฟมันก็จะมีหลายรูปใช่ไหมที่หนูเคยคำนวณมาก็จะมีรูปสามเหลี่ยมใช่ไหมคะรูปสี่เหลี่ยม แล้วก็อาจจะมีสี่เหลี่ยมคางหมู มีประมาณนี้แหละสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมคางหมูนะคะอ่ะก็จะประมาณนี้ มาทดสอบความเข้าใจอันนี้ไม่หนูไม่ได้จดนะคะครูกลัวหนูจำไม่ได้ครูเลยทำสไลด์ขึ้นมาเพิ่มมันไม่มีแนวที่หนูจด พยายามลดงานจดให้หนูอยู่อ่ะ นะคะหนึ่งงานในทางฟิสิกส์หมายถึงอะไรถามก่อน เออ concept นี้ต้องแม่นนะหนึ่ง เตะเก้าอี้ไปทางขวาเก้าอี้ก็ต้องเคลื่อนที่ไปทางขวาเวลาโมโหไงเวลาโมโหถึงจะเกิดงานอะไรอย่างนี้เนาะแต่ถ้าคุณครูใส่แบบยกของให้คุณครูแน่ไปใส่แต่อาคารหาไม่เกิดงานนะคะ อาคารหาชั้นไหนครับชั้นสามโอเคเกิดงาน เนาะนะคะอ่ะทีนี้งานหาได้จากสูตรอะไรคะ เออ F สูตรหลักๆก็คือ F เท่ากับ delta x ให้ตั้งสูตรนี้เป็นพื้นฐานไว้นะคะให้ตั้งสูตรนี้เป็นพื้นฐานไว้อ่ะ F ก็คือแรงเนาะ delta x คือการกระจัดนะคะ จำนะการกระจัดมันกลับมาแล้วนะคะอ่ะ อ่ะ ทีนี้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 งานชนิดบวกคืออะไร งานชนิดบวก ถามง่ายๆกรณีที่เท่าไหร่มันเป็นชนิดบวกอะ กรณีที่หนึ่งเป็นชนิดบวกกรณีที่สี่เป็น ชนิดบวกไหมคะ เป็นไหม สี่เป็นไหมสี่ก็เป็นหนึ่งก็เป็นสี่ก็เป็นนะคะอ่ะต่อมางานชนิดลบคืออะไร กรณีที่สองงานเป็นศูนย์กรณีเท่าไหร่ อ่ะกรณีเป็นสามกรณีที่สามนอกจากทิศทางแรงมันตั้งฉากกับการเคลื่อนที่มีกรณีอื่นอีกไหมที่งานมันเป็นศูนย์ นอกจากแรงตั้งฉากแล้วอ่ะมันมีกรณีอื่นอีกไหมที่งานมีค่าเป็นศูนย์ สมมุติเขาคุณครูใช้ครูแพมไม่ใช่ดิครูแพมใช้นักเรียนไปยก โต๊ะตู้แต่นักเรียนยกตู้ไม่ขึ้นอย่างเงี้ย งานมีค่าเป็นเท่าไหร่คะ เออเห็นไหม อันนั้นก็ แรง แต่เป็นการออกแรงแล้วมันไม่เคลื่อนที่นะคะก็จะเป็นกรณีงานเป็นศูนย์เหมือนกันเด้องานเป็นศูนย์ก็จะมีสองกรณีคือกรณีที่แรงตั้งฉากกันกับกรณีที่มันไม่เคลื่อนที่นะคะอ่ะแยกให้ออก อ่ะอันนี้ก็ยังไม่มีในเอกสารของหนูเหมือนเดิมค่ะครูแพมอยากให้เข้าใจ concept ก่อน ครูแพมให้พิจารณาแรงทั้งหมดสี่แรง ก็จะมีแรงที่หนึ่งอยู่ในรูปกอไก่รูปรูปขอไข่แล้วก็รูปคอควายแล้วก็รูปงองู นะคะ ก็เส้นสีเหลืองๆคือเส้นการกระจัดเส้นสีดำๆที่เป็นลูกศรนะแทนแรงครูแพมถามว่าแต่ละรูปข้อใดมีงานงานมีค่าเป็นบวกเป็นลบแล้วก็เป็นศูนย์ แต่ละรูปอ่ะข้องานในข้อใดมีค่าเป็นบวกเป็นลบแล้วก็เป็นศูนย์อ่ะข้อกอไก่ตอบ
ลบ ลบ เฮ้ย
เออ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 เฮ้ย
ศูนย์ ศูนย์ค่ะ
ข้อกอไก่ตอบ
ลบ
อ่ะศูนย์ลงข้อที่ตอบศูนย์ค่ะ เพราะว่าการเห็นเส้นเหลืองเส้นเหลืองๆคือการกระจัด เส้นสีดำๆคือแรงสองอันนี้มันตั้งฉากกัน เออมันตั้งฉากกันงานก็มีค่าเป็นศูนย์เห็นไหมเลยไม่ขึ้นโจทย์ว่าไงเอา concept ให้มันได้ก่อน อ่ะข้อขอไข่
บวก
เออข้อขอไข่ make sense ว่ามันจะต้องเป็นบวก อ่ะ ข้อคอควาย เออข้อมึงออก ข้ององู ข้ององูลบ เพราะว่าทิศทางมันตรงข้าม นะคะสมมุติกรณีที่มันเป็นแรงแบบนี้ยังไงหนูก็ต้องแตกแรงออกมาเป็นอย่างนี้ใช่ไหมล่ะ เออก็แตกออกมา เอาเอาเอาซิมาเอ็นนี่ยัง จองไปแล้วไม่ใช่เหรออย่านะ จะมาเอ็นอะไรจองซูมไปตอนกี่ชั่วโมงน้ำทิพย์ดูสิ เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะนักเรียน ปึ๊บ เอาใหม่สิ มันจะตัดนะคะไม่อยากให้มันตัด กว่าจะ เดี๋ยวมันจะตัดอีกกี่นาทีอีกเก้านาทีเราก็ให้มันเริ่มสัก ตอนนี้กี่โมง โมงครึ่ง ให้มันเริ่มสักห้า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 ยังไม่ถึงห้าห้าใช่ไหม ห้าห้าเสร็จสิ้น ห้าห้า แล้วก็ให้มันสุดที่ สิบสามห้าศูนย์ ไป กัน ได้ปะเนาะ ถ้ามันตัด ก็เข้าใหม่นะคะไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะตัดไหม มันขึ้นว่ามันขึ้นลิขสิทธิ์ให้ครูแพมยัง มันขึ้นซุ่มลิขสิทธิ์แต่ถ้ามันขึ้นลายเส้นมันขึ้นว่า basic แบบไม่ขึ้นว่าลายเส้น ว่าผู้จองไว้ละเด สี่ทับสองเอาไม่เป็นไรเดี๋ยวจองเป็นเดี๋ยวจองให้เป็นบ่ายสามแล้วกัน อย่างน้อยก็ต้องเรียนอีกสามสิบนาทีนะคะ ปึ๊บบ่ายสามเอาเอาจองเป็นบ่ายสามถึงบ่ายสี่ แต่ก็คงไม่สอนถึงบ่ายสี่นะคะไป ไม่มีไม่มีอันไหนพีคไปกว่ากำลังขนข้าวขึ้นเราหรอกครับ อ่ะ อันนี้ก็ยังไม่มี อันนี้เป็นข้อสอบที่ครูแพมเคยออกตอนครูแพม สอนม สาม อันนี้ไม่มีค่ะอันนี้ต้องไต่สเกลไปก่อนเพราะว่าเนื้อเนื้อหางานพลังงานในหนังสือเรียนสเกลมันเอาหลายเรื่องมารวมกันอย่างที่ครูแพมบอกค่อยๆไต่ไปก่อนทีละอัน ข้อที่หนึ่งตอบข้อไหนคะ ให้เวลาคิดทางบ้านก็ตอบช่วยกันได้นะ ค่อยๆผู้ให้เวลา คิดขอละหนึ่งนาทีเท่านั้นไป อ่ะไหนใครตอบข้อกอไก่ยกมือขึ้น ไหนใครตอบขอไข่ยกมือขึ้น ไหนใครตอบคอควายยกมือขึ้น ไหนใครตอบงองูยกมือขึ้น ข้อนี้ตอบข้อ งองูค่ะ ขอกุกกอไก่อีหยังเห็นคำว่าหิ้ว แล้วก็เคลื่อนที่ไปตาม พื้นราบ ไม่เกิดค่ะเพราะว่าหิ้วอะแรงมันชี้ขึ้นใช่ไหมเวลาเราหิ้วสิ่งของแรงมันชี้ขึ้นแต่เวลาเราเคลื่อนที่ไปตามพื้นราบอะค่ะทิศทางการกระจัดมันมันตั้งฉากกันกับทิศทางของแรงเรา ศูนย์นะคะ ไปค่ะข้อ ที่สองอันนี้ข้อสอบมสามนะคะ ข้อนี้ตอบข้อไหนคะ ข้อนี้ตอบงองูถูกต้องค่ะ เออ ผู้ใดตอบผิด นายดิ งองูเนาะต่อมา ต่อมาข้อที่สามเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะเหมือนอินเทอร์เน็ตไม่ค่อยดีข้อที่สาม ค่ะค่ะ ข้อที่สามบอกว่าการกระทำใดที่นักวิทยาศาสตร์ ไม่ถือว่าเกิดงานหนึ่งขับรถขึ้นเขาสองขับรถลงเขาสามแบกกระสอบเดินไปตามพื้นบ้าน สี่ โอเคอันนี้ตอบโอเคไป ข้อที่สี่ เก่งมาก เพราะมันต้อง concept มันต้องแม่นก่อนค่ะเรียนฟิสิกส์กับ concept มันต้องแม่นก่อน เออ เขาตอบแล้วมันบอกข้อที่ห้าเอาครูแพมครูแพมให้ concept ในข้อนี้ก่อนหนึ่งกรณีที่โจทย์ให้มวลมานะ กรณีที่ ทราบมวล ทราบมวลแล้วทีเนี้ยเป็นการยกของ เป็นการยกสิ่งของ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะมันจะใช้เรื่องสมดุลแรงที่ทำให้เคลื่อนที่ได้นะจะต้องมีค่าเท่ากับน้ำหนักมันเรายกขึ้นไงถ้าเป็นในเรื่องสมดุลแรงกดแรงชี้ลงก็คือน้ำหนักใช่ไหม แรงยกขึ้นก็ต้องมีค่าเท่ากับน้ำหนักเหมือนกันแต่ข้อกอไก่เนี่ยเขาให้มวลมาไงเห็นไหมเขาบอกว่าออกแรง ยกมวลแปดกิโลกรัมหนูก็ต้องทำให้แปดกิโลกรัมนั้นน่ะกลายเป็นนิวตัน เนี่ย F จะมีค่าเท่ากับ W W หาได้จาก M คูณ G G ก็ใช้เป็น สิบ ข้อนี้ F จะมีค่าเป็นเท่าไหร่เนี่ย แปดสิบนะคะอันนี้ต้องคิดให้ให้ได้เลยนะเพราะว่า อันนี้ก็ยังอยู่ในเนื้อหามอต้นอยู่นะคะไป ขึ้นไปวางบนโต๊ะข้อนี้ตอบ แรงเท่างานเท่ากับเท่าไหร่เนี่ยเอ้าคิดในใจไหม ยกของขึ้นวางบนโต๊ะ ข้อใดเกิดงานมากที่สุด ข้อนี้งานเป็นศูนย์ไหมคะ ยกของขึ้นไว้บนโต๊ะ มองเห็นเห็นมองเลยนะ เนี่ยทำสายเอาสายให้โทรศัพท์มาสอนเรื่องนี้เลยนะเนี่ย อ่ะเนี่ยค่ะท้าผิด ปึ๊บ ยก ขึ้นวางไว้บนโต๊ะ เกิดงานไหม เกิดนะ ทำไมเกิดล่ะเอาก็นี่แหมแรงก็ดึงขึ้นวัตถุก็เคลื่อนที่ขึ้นไหมล่ะ เป็นหมามุยเซ่เลยได้ไหม เกิดไหมแล้วงานมีค่าเป็นเท่าไหร่ก็เลยถามถึงงานมีค่าเท่าไหร่ บอกไอ้คิดเลขคณิตศาสตร์ขั้นสูงเร็วๆ หนึ่งจุดห้าคูณแปดสิบ ร้อยยี่สิบ เออ ต่อมาข้อขอไข่ ขอไข่ ตอบพลังงานมีค่าเป็นเท่าไหร่ ต้องกินนับเงินหลายถึง เงินเป็นแสนพันหนาไปภายในสองชั่วโมง บุ้ย ข้อนี้เกิดงานไหมถามก่อน เกิดเพราะว่าออกแรง ออกแรงแรงเป็นลักษณะแรงลาก ถ้าเขาถ้าเขาบอกว่าลากเอียงขึ้นเขาก็จะให้มุมมาแต่เขาบอกว่าลากเฉยๆคือจะเป็นในแนวระดับ เออทีนี้เขาถามว่าไปบนพื้นราบเป็นระยะทางหนึ่งร้อยเซนติเมตรระยะหนูก็ต้องเอาระยะเป็นหน่วยเมตร ข้อนี้ได้งานเท่ากับเท่าไหร่เนี่ย มีสิบกับร้อยในใครตอบสิบยกมือขึ้น ไหนใครตอบหนึ่งร้อยยกมือขึ้น ข้อนี้งานหนึ่งร้อยเด้อเพราะว่าหนึ่งร้อยเซนมีค่าเท่ากับหนึ่งเมตรตายคณิตศาสตร์ขั้นสูง ร้อยเส้นเพิ่มมีค่าเป็นเท่าไหร่ร้อยเส้นเพิ่มประมาณหนึ่งเมตรบอก เออ ต่อมาออกแรงผลักรถด้วยแรงหนึ่งร้อยนิวตันแล้วเคลื่อนที่เป็นระยะ ศูนย์จุดหนึ่ง เมตร ข้อนี้เกิดงานไหมถามก่อน เกิดงานเท่าไหร่ งานมีค่าเป็นเท่าไหร่คณิตศาสตร์ขั้นสูง เอองานมีค่าเป็นห้าสิบทำไมครูแพมเสร็จหน่วยนานเป็นนิวตันเฉยๆโอ้ยครูแพมขอโทษนิวตันเมตรได้ไหมเรียก ไป อ่ะต่อมานำหนังสือมวล ศูนย์จุดแปด กิโลกรัมขึ้นไปเก็บไว้บนชั้นสูงสองเมตร เอาหนังสือ ขึ้นไปไว้บนชั้นสูงสองเมตร เกิดงานไหมคะ เกิดเออ ตอบ แปดกิโลกรัมต้องทำยังไงก่อน เออเพราะว่าแรงในการยกต้องมีค่าเท่ากับน้ำหนักของวัตถุน้ำหนักของวัตถุมีค่ากี่นิวตัน แปดนิวตันข้อนี้ตอบ
สิบหก
ทีนี้ข้อนี้เขาถามว่าข้อใดเกิดงานมากที่สุด
ข้อหนึ่ง
เห็นไหมอันนี้คือข้อสอบสมัยออกสอบม สามนะคะ ข้อนี้ข้อสอบมต้น อันนี้คือข้อสอบมต้นนะคะ อันนี้คือสิ่งที่ต้องคิดให้ได้อะแต่เราเรียนเรื่องนี้ตอนเราอยู่มสองไง ลืมมาแล้วนะคะอ่ะต่อมาข้อที่หกค่ะข้อที่หกความสำคัญของงานหาได้จากข้อใด ตอบ จง